เนี่ยตอนเนี้ยทิมพิธาเหมือนเป็นผู้ชายที่เนื้อหอมมากๆมันจะมีคำว่าคนที่มันดูพี่อยู่แล้วมันมองแบบมันหลีมงอ่ะมันไส้อ่ะ พี่จะบอกอะไรกับไอ้คนพวกนั้นพี่
อืม
พี่จะบอกอะไรกับไอ้คนพวกนั้นพี่
ต้องยอมรับแล้วก็เข้าใจเพราะว่าเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งทุกคนในโลกนี้ก็ต้องมีคนที่ทั้งชอบแล้วก็ไม่ชอบมีทั้งคนรักทั้งคนชังก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของของมนุษย์สิ่งที่คนอื่นพูดถึงเราไม่สำคัญว่าเราพูดกับเราตัวเราเองว่าอะไรเนาะ
อืม
เราก็ต้องฟังแต่ยังไม่เชื่อ <laughs> ฟังแต่ยังไม่เชื่อว่าโอเคที่เขาพูดมาเนี่ยเราก็ฟังไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันไม่ยุติธรรมหรือทำไมต้องมาสาดโคลนมารังแกเราด้วยอะไรอย่างนั้นหรือฟูมไฟกับมันอ่ะแจ็ค
อืม
แต่ว่าก็คือต้องฟังฟังแล้วก็มาคิดวิเคราะห์แยกแยะให้ออกว่ามันโดยที่ยังไม่เชื่อว่าจริงหรือไม่จริง
อืม
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะมีคนที่เขาไม่ทำไม่ได้ทำไม่สำเร็จทำไม่ได้ดีแล้วก็จะบอกว่าเราก็ทำไม่ได้สบประมาทเราก็ทำไม่ได้ทำไม่ไม่ไม่มีทางหรอกที่จะมาเป็นถึงอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ยต้องหาจุดสมดุลระหว่างตรงนั้นที่เจอ
อืม
และถ้าเกิดตรงนั้นที่เจอเนี่ยผมคิดว่าประโยชน์มันจะอยู่กับเรานั่นแหละเราก็จะเป็นคนที่มีความสุขได้อยู่ทำให้เราสามารถที่จะบริหารความรู้สึกอารมณ์ของเราแล้วก็ทำงานที่มันใหญ่ๆต่อไปได้นี่ก็เป็นสิ่งสำคัญแจ็คก็เข้าใจในสิ่งที่พี่พูดและนักการเมืองก็เข้าใจในสิ่งที่พี่พูดนักแสดงก็เข้าใจในสิ่งที่พี่พูดคือเราเป็นบุคคลสาธารณะก็ต้องได้รับการตรวจสอบได้รับการ ติฉินนินทาว่าร้ายเป็นเรื่องธรรมดาแต่คราวนี้มันจะจริงไม่จริงเนี่ยเราก็รู้อยู่แก่ใจแล้วเราก็ขึ้นอยู่กับวิธีการบริหารจัดการว่าเราจะตอบโต้หรือว่าเราจะตอบสนองมันก็อีกเรื่อง
อืมเคลียร์ดราม่าหน่อยได้ไหมเรื่องเกี่ยวกับงานศพยังไงพี่ตกลง
จ้า นะโอ้นี่ต้องขอบคุณที่ที่ได้โอกาสอธิบายอธิบายไปหลายรอบแล้วขออธิบายอีกที
เออ ได้ครับ
คืองานก็เจ็ดวันเจ็ดคืน
อืมเจ็ดคืน
เพราะฉะนั้นก็มีวันที่ทันแล้วก็วันที่ไม่ทันก็ถูกทั้งข้อถูกทั้งสองข้อไม่ว่าจะตอนที่สัมภาษณ์กับพี่แหม่มสุริวิภาตอนนั้นหรือที่สัมภาษณ์กับพี่สรยุทธ์เมื่อสองสามอาทิตย์ที่ผ่านมา เพราะว่าอย่างที่บอกมันเจ็ดวันทันวันที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ไม่ทันวันที่สิบแปดถึงยี่สิบแล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ดก็คือวันที่เกิดเหตุการณ์รัฐประหารแต่ประเด็นก็คือเราต้องเข้าใจอะว่าเราต้องไม่หลงกลเกมการเมืองแบบนี้เนาะเมื่อเราตั้งใจจะทำเรื่องใหญ่ๆเขาก็จะพยายามที่จะใช้วิชามารการเมืองเก่าๆสาดโคลนเราเนาะแต่ว่า
อืม
พี่ก็เชื่อว่าโคลนสาดโคลนไม่ช่วยอะไรเนาะแล้วก็มีคำพูดเขาบอกว่าความมืดมันไล่ความมืดไม่ได้ต้องเอาความสว่างอย่างเดียวเราก็ต้องสู้กันด้วยการเมืองแห่งความหวังสู้กันด้วยนโยบายสู้กันด้วยเรื่องเกี่ยวกับ
อ่า
นโยบายหรือว่าตัว ผู้สมัครเนาะในแต่ละพื้นที่ว่าจะตอบโจทย์พี่น้องประชาชนในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดแบบนี้ได้หรือเปล่าแล้วก็
สติกเกอร์เหรอ
มั่นใจมั่นใจว่าเราจะชี้แจงได้ทุกอย่างแต่ว่าเราก็ไม่หลงหลงกลเกมของเขาที่จะแบบเนี่ยพี่ก็ต้องเสียเวลาไปนั่งหารูปพ่อพ่อเมื่อยี่สิบปีที่แล้วต้องไปหาให้ดูว่าโอเคกระดานมันเขียนไว้ว่าอะไรแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องการเมืองเก่าๆแล้วก็แต่ก่อนเขารังแกอนาคตใหม่ยังไงเขาก็รังแกก้าวไกลอย่างนั้นก็แค่นั้นเองว่าเราไม่เสียสมาธิแล้วก็ไม่หลงกลเขาก็ขอให้พี่น้องประชาชนเชื่อมั่นแล้วก็เพื่อนๆพรรคก้าวไกลที่หาเสียงอยู่ก็ไม่ต้องสนใจทำงานให้เต็มที่ครับทุกอย่างชี้แจงได้หมดอยู่แล้ว
เข้าใจผมเข้าใจ เข้าใจเข้าใจ อืมอืม ถ้าวันหนึ่ง
อืม